ภายในบริเวณไร่แก้งกระอาม สว่างไสวด้วยแสงคบเพลิง ปักเรียงกระจายไปทั่วทุกมุม ตามต้นไม้ เสาหลักที่ปักขึ้นใหม่ ทำให้ลานกว้างหน้าที่พัก เหลืองโลดโชตการ มองเห็นผู้คนนั่งรวมกันอยู่กลางลานกลุ่มใหญ่ และกระจายเหมือนคอยระวังเหตุอยู่ในเงาสลัวอีกนับไม่ถ้วน มาลัยกับมานี พ่อแม่ของมาลีทิพย์ ให้การต้อนรับด้วยการเลี้ยงสุราอาหารอย่างเป็นกันเอง และรับฟังเรื่องราวจากปากคำของลูกสาว แล้วถามปฏิวัติอย่างกังวล จะทำยังไงล่ะคุณ คนของคุณ ไม่มีพอคุ้มกันพวกผองเลยหรือ โบนถามอย่างนี้เหมือนกันครับ แต่ผมยังให้คำตอบไม่ได้ ยังให้คนไปตามอยู่ครับ ถ้ามากันครบไม่ขาดตกบกพร่อง รับรองผู้พานสะเทือนล่ะครับตานี้ ปฏิวัติตอบหน้าตาย ขณะที่สามสาว จับกลุ่มพูดคุยกันไม่ยอมห่าง และไม่สนใจใครทั้งสิ้น ผู้พานสะเทือน หมายความว่ายังไง มาลัยถาม ผมไม่ต้องรบกวนใคร และไม่เป็นฝ่ายถอยอีกต่อไป แต่เป็นฝ่ายบุกฝ่ายลุกมั่งละ แล้วไม่เกรงใจฝ่ายหนีเขามั่งหรือ มาลัยบุ้ยปากไปทางดวงดารา ลูกสาวของขวัญเมือง ปฏิวัติตอบเลี่ยงๆ แต่ยืนยันเจตนาเดิม ผมมาที่นี่เพื่ออะไร ผมยังไม่เคยลืมเลย เพราะฉะนั้นผมจะไม่พยายามคิดอะไร จนกว่าความตั้งใจของผมจะลุล่วงตามเป้าหมาย มาลัยสะกิดปฏิวัติออกไปยืนคุยตามลำพัง2 ต่อ 2ถามจริงๆ คุณกับอุ๋ยมีอะไรกันหรือเปล่า ปฏิวัติรู้แต่ทำเป็นโง่ ย้อนถามอย่างใจเย็น มีอะไรยังไงครับ รักกันนะ มาลัยตอบเบาแสนเบา แต่ปฏิวัติใจเต้นรัว กลัวเสียงตอบ จะได้ยินไปถึงกลุ่มหญิงสาว เขาจึงหลังล่างมาลัยเดินห่างออกไปอีก ผมยังไม่คิดเรื่องรักหรอกครับ ตอนนี้ผมเป็นมิตรกับทุกคนครับ ไม่อยากจะมีศัตรู นอกจากจะจำเป็นจริงๆ เขาเลี่ยงคำพูด ไม่ให้ผูกมัดตัวเอง ถ้าคุณกับอุ๋ยรักกันล่ะ มาลัยบีบแขนชายหนุ่มเป็นเชิงเตือนให้จำคำพูดของตนไว้ คนที่จะผิดหวังที่สุดคือมาลีทิพย์ แกคงจะไม่มีความสุขไปจนตลอดชีวิต ตอนแกลงจากรถมาพบแม่ แกยังร้องไห้จนตาช้ำ คุณปฏิวัติสังเกตหรือเปล่า ดวงตามาลีทิพย์ไม่เคยช้ำ ทำไมเขาจะไม่สังเกต อย่างนึกชมดวงตามาลีทิพย์ เป็นดวงตาที่สวยที่สุด เหมือนตาเหนือทราย วาววับดำคลับ บริสุทธิ์และซื่อ ปฏิวัติพูดไม่ออก คุณคงไม่สังเกตแน่ แม่เขาบอกว่า มาลีทิพย์รักคุณ แต่ดวงดาราก็รักคุณ อุ๋ยคุยตลอดทาง จะให้พ่อคืนหุ้นโรงเลื่อยให้คุณ แล้วจะแต่งงานกับคุณ ผมอยากรู้ใจคุณปฏิวัติว่าจะเป็นยังไง ใจผมไม่ดีเลย ปฏิวัติหลุดคำพูดออกไปอย่างไม่ตั้งใจ ทว่ามันเป็นความรู้สึกแท้ๆของเขา ใจไม่ดีเป็นยังไง มาไล่ซักเสียงเบา ผมบอกไม่ถูกหรอกครับ ผู้หญิงจะต้องมารับกรรมแทนผมอย่างนี้ คิดดูเถอะครับ น่าสบายใจเมื่อไหร่ล่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมหมายถึง ครับ ผมทราบแล้ว อย่างเงาจันทร์อย่างนี้ น่าสงสารที่สุด พลอยฝาพลอยฝนไปกับเขาด้วย ไม่รู้ฝ่ายนั้นต้องการยังไง รังแกคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะผู้หญิง ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมหมายถึงลูกสาวผม คุณรักแกหรือเปล่า มาไล่โพล่งออกไปอย่างไม่อ้อมค้อมอีกต่อไป ปฏิวัติอึ้ง ถ้าคุณไม่รักแก คุณรีบหลบหน้าหลบตาไปเสียจากที่นี่ อย่ามาให้แกเห็นหน้า เดี๋ยว นะฟังผมก่อน เรื่องนี้เรายังจบกันไม่ได้ง่ายๆหรอกครับ หนายังต้องรู้ว่ายังมีเสือพลุอีกคนหนึ่งนะครับ สงสัยหนาจะไม่รู้ เรื่องอะไร เสือพลุบอกผมกับมาลี ใครจะมารักมาลีไม่ได้ ตาย หมายความว่ายังไง เสือพลุลักมาลีทิพย์นะสิครับ ชะเอาอะไรมาลัก มาลัยมีโมโห ยืดอกด้วยความรู้สึกถือตัว ผมไม่รู้ ถามมาลีดู เสือพลุฝากอาฆาตไว้ ใครจะมาลักมาลีน่ะลักได้ แต่ตาย เดี๋ยวมาลีลักเสือพลุหรือเปล่าล่ะ ใครจะกล้าถาม ไม่ได้ลักเลยแกลักคุณ แกสารภาพกับแม่ ผมถึงอยากรู้ ถ้าคุณรักมาลี คุณมาที่นี่ได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้รัก จะรักแม่อุ๋ยหรือเงาจันทร์ก็ตามใจ แต่บอกไว้ก่อน อย่ามาที่นี่อีก เรานับถือกันเสมอญาติไม่ได้หรอครับ เสียใจ เราจะนับถือกันต่อไป ให้ผู้หญิงซื่อแสนซื่อคนหนึ่งเจ็บปวดทำไม หนีไปไม่ให้เธอเห็นหน้า เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เอาไว้ผมตกลงกับมาลีก่อน ไม่ได้คุณจะทรมานลูกสาวผมให้กินน้ำตาต่างข้าวทำไม ผมขอร้อง คุณอย่าทรมานลูกสาวผมเลย มาลัยปฏิเสธเสียงกล้าว ผมคิดว่า อย่าดีกว่า อย่าคิดอะไรให้ยืดยาวเสียเวลา ลูกสาวผมเป็นคนซื่อ ถ้าคุณยังวนเวียนอยู่แถวนี้แกไม่มีความสุขแน่ ผมจะปรับความเข้าใจกับมาลีเอง ขอเวลาผมสักระยะหนึ่ง คุณรักยายอุ๋ย คุณจะล่ำหลีลำไรกับลูกสาวของผมทำไมอีก มาไล่ลูกเหลาเสียงเครียด คาดขันเอาคำตอบจากปฏิวัติ คุณบอกผมอย่างลูกผู้ชายได้ไหม คุณมายุ่งกับลูกสาวผมทำไม ถ้าคุณไม่รัก คุณไม่รู้เลยหรือการกระทำเช่นนั้น ทำให้ดวงเมืองเข้าใจว่าที่นี่เป็นพวกเดียวกันกับคุณ เราพลอยฝาพลอยฝนไปกับคุณโดยเปล่าประโยชน์ ปฏิวัติพูดไม่ออก เขาอยู่ในฐานะตัดสินใจอะไรไม่ได้ ดวงดาราเป็นลูกของศัตรู เธอเอ่ยปากลักตอบเขาง่ายๆทั้งที่รู้เป็นศัตรูของพ่อและพี่ชาย เป็นเรื่องชวนสงสัย เหตุการณ์ที่โหลงเลื่อยคืนนั้น กับก่อนค่ำวันนี้ เพิ่มความสงสัยให้เขาเป็นอีกเป็นทวีคูณ น่าจะมีอะไรลับลมคมในแอบแฝงอยู่ เป็นเรื่องน่าคิด ปากเธอ พูดว่าเกลียดชังพี่ชาย อยากจะให้เขาตายไปพ้นๆแต่พอถึงคราวพี่ชายคับขัน เธอปรากฏตัวมาห้ามทัพราวกับปาฏิหาริย์ เธออยากให้พี่ชายตาย แต่ไม่อยากให้ลบลาฆ่าฟันกัน จะให้เข้าใจว่ายังไง เขานึกถึงดวงตาของเธอ เป็นดวงตาที่ถอดออกมาจากดวงเมือง ถ้าดวงดาราเป็นผู้ชาย ไม่มีปัญหาให้ต้องขบคิด ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเหมือนพ่อกับพี่ชายแน่นอน เขาจะมอบความหมายมังใจให้ลูกศัตรูอย่างหมดหัวใจกระไรได้ และเขาจะพูดเรื่องนี้กับใครไม่ได้ด้วย เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ ถ้าจะมีใครด่าใครประนามเขาว่าเป็นคนหลอกลวง ทำนองเดียวกัน ใครจะด่าว่าดวงดาราไม่ได้ ถ้าเธอจะทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งของพ่อ ตลอดเวลาที่ดวงดาราพูดตำหนิพ่อและพี่ชายสองคน อาจจะเป็นเพียงความน้อยเหนือต่ำใจเท่านั้น จะให้ถึงอาฆาตแขนเคือง ถึงกับดูได้ให้คนอื่นฆ่าแกง เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ สายเลือดและสายลัก ความเป็นมนุษย์และมโนธรรม จะฝังอยู่ในจิตใจของคน สำนึกในบุญคุณผู้ให้กำเนิด และผู้ร่วมในสายเลือด จะต้องสำแดงออกมา ดังที่ปรากฏออกมาแล้วเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ ดวงดาราอาจจะรักเขาจริง แต่นั่น ไม่ได้หมายความว่า เธอสนับสนุนให้เขาฆ่าพ่อกับพี่ชาย เธออาจจะใช้ความรักของเธอนี่แหละ อย่าศึกอาฆาตมาดหลายให้ยุติลง ด้วยการให้ทุกฝ่ายอภัยให้แก่กันและกันเสีย ว่าไงคุณปฏิวัติ คุณจะให้เราพลอยลำบากไปกับคุณด้วยหรือ ทำไมไม่ตอบผม มาลัยทำลายความเงียบขึ้น ภายหลังต่างฝ่ายต่างนิ่งงันเป็นเวลานานหลายอึดใจ ผมกำลังคิดอยู่ครับว่าจะทำยังไงดี ปฏิวัติตอบเสียงอ่อยๆ ดวงเมือง คงไม่ให้เวลาคุณคิดนานนัก ยังไงเสีย คืนนี้จะต้องมาที่นี่แน่ อย่าไล่ผมอาจจะกลายเป็นทะเลเพลิง คุณจะว่ายังไง ผมคิดว่าคุณอุ๋ยยังอยู่ที่นี่ คงไม่มีเรื่องอย่างนั้นแน่ แต่พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่แน่ ครับ ไม่มีใครทายล่วงหน้าได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่คุณรู้แน่ๆถ้าคุณขืนอยู่ที่นี่ หรือเที่ยวไปเที่ยวมาที่นี่ จะต้องมีเหตุหลายเกิดขึ้น มาไล่เน้นเสียง จนปฏิวัติรู้สึกว่าถูกไล่ออกจากไร่ และต้องการให้เขาไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุด เขาพยักหน้า พลางบอกกล่าวเสียงต่ำๆ ครับผมจะไป และจะไม่กลับมาที่นี่อีก ปฏิวัติเดินตรงไปกระซิบบอกโบน บอกพวกเรากลับไล่ ฉันจะรีบไปพบเสือพลุ ถ้ามีอะไรจะรบกวนอีก จะไปพบที่ไร่ ฉันไปละ เขากลากไปที่รถ ขับรถออกไปจากไร่ของมาลีทิพย์อย่างไม่ลังเลใจ และสามสาวถามกันวุ่นวาย ใครไปไหนเรื่องอะไร ไม่มีใครรู้เรื่อง และไม่มีใครตอบได้ กระทั่งโบนมาบอกลา จึงบอกว่า คุณปฏิวัติไปพบเสือพลุ ไม่บอกว่าที่ไหน ให้ผมพาเด็กกลับไล่ คุณอุ๋ยจะให้ผมไปส่งหรือเปล่าครับ อุ๋ยต้องอยู่ที่นี่ก่อนเพื่อดวงเมืองจะยกคนตามมาที่นี่ จะได้มีคนอธิบายเรื่องราวให้เข้าใจมาไล่สอดขึ้น ก่อนที่ดวงดาราจะตอบ อาว่าพ่อจะมาเหรอคะ หญิงสาวถาม คิดว่ามาแน่ ถ้าได้ข่าวว่าหลานอยู่ที่นี่ อุ๋ยหรือคุณปฏิวัติคะ อาจจะทั้งสองคน ทำไมอาว่าอย่างนั้นคะ ลูกกับลูกศัตรูรักกันเป็นลูกศัตรูที่จะมาเอาชีวิตพ่อเสียด้วย พ่อจะยอมหรือ อาคิดว่าอุ๋ยจะยอมให้คนสองฝ่ายนี้ฆ่ากันหรือคะ อาจะรู้ได้ยังไง ต้องทราบสิคะ ไม่มีลูกคนไหนยอมให้คนรักฆ่าพ่อหรอกค่ะ ดวงเมืองรู้หรือยังเรื่องหลานกับปฏิวัติรักกันนะ น่าจะทราบนะคะเพราะพี่เดชกับพี่พลรู้เรื่องละเอียด พี่ชายกับคนรักจะฆ่ากันอุ๋ยจะทำยังไง พยายามขวางสิคะ ถ้าเขาได้เงินคืน เข้าใจว่าจะไม่มีเรื่องรุนแรงอีกต่อไปค่ะ หลานจะไกลเกลี่ยให้ญาติดีกันหรือ ถ้าพบพ่อ อุ๋ยจะขอร้องให้พ่อคืนเงินหุ้นลงเลื่อยเสีย แล้วอุ๋ยจะขอร้องคุณปฏิวัติให้อภัยพ่อเป็นการแลกเปลี่ยน เพื่ออุ๋ย คิดว่าทุกฝ่ายคงจะยอม อุ๋ยแน่ใจ ปฏิวัติรักอุ๋ยหรือ เอ๊ะ ทำไมอาถามอุ๋ยอย่างนี้คะ ดวงดาราถามด้วยความแปลกใจ เป็นขณะเดียวกันกับที่มาลีทิพย์กับเงาจันทร์ เดินไปส่งโบนกับพรรคพวก มาไล่กับดวงดารา จึงพูดกันตามลำพังอย่างเต็มปากเต็มคำ อาสงสัยนะสิ มันไม่น่าเชื่อจริงๆ ไม่น่าเชื่อยังไงคะ อาเกรงว่า จะพูดยังไงดีล่ะ อาพูดไม่ถูกแล้ว พูดตรงๆเลยสิคะ อุ๋ยชอบพูดตรงๆค่ะอาขา อย่าให้กลายเป็นว่าอุ๋ยถูกหลอกสองต่อกันแล้วกัน อุ๋ยไม่เข้าใจอยู่ดีค่ะ หลอกเอาพ่อมาฆ่า แล้วก็หลอกว่ารักอุ๋ย เสร็จธุระของเขาแล้วหายเข้ากลีบเมฆ คิดว่าคงไม่เป็นเช่นนั้นหรอกค่ะ คุณปฏิวัติเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัว เขาพูดอะไรกับอุ๋ยตรงๆ ไม่เป็นคนฉวยโอกาสด้วยค่ะ เช่นยังไง เวลาอยู่กับอุ๋ย2 ต่อ 2สิคะ เขาไม่ล่วงเกินอุ๋ยเลย ถ้าอย่างนั้นอาดีใจด้วย อุ๋ยมีเรื่องหนักใจอยากจะปรึกษาอา หญิงสาว มองซ้ายมองขวา แล้วลดเสียงเบาลงอีก คืออย่างนี้ค่ะ เรื่องเงินค่าหุ้นของคุณประเวศ พ่อของคุณปฏิวัตินะคะ อยู่กับใครแน่ พ่อหรือว่าเสี่ยโต้ง อาทราบไหมคะ รู้สึกจะอยู่กับพ่อของหลานนะ ใครไม่รู้เล่าให้อาฟังว่า เสี่ยโต้งให้เงินจำนวนนี้แก่พ่อของหลานไป โดยมีข้อแม้ว่า พ่อของหลานจะต้องยกหลานให้เสี่ยโต้ง เมื่อหลานอายุพอจะมีเหย้ามีเรือนได้แล้ว ดวงดาราตกใจ ลองขึ้นอย่างลืมตัวบ้า ไม่เป็นความจริง ไม่มีใครบอกหลาน พอได้สติ รีบเอามือปิดปากตัวเองไว้ อาพบเสี่ยโต้งบ่อยครั้ง เขามาที่นี่เสมอ เห็นบนเรื่องถูกหักหลัง อาจึงถาม เขาบอกว่าถูกหักหลังเรื่องผู้หญิง เสียเงินไปแล้วไม่ได้ตัวผู้หญิงมา แต่เขาไม่เอ่ยชื่อว่าเป็นใครอยู่ที่ไหน อาเดาเอาว่าต้องเป็นหลานใช่ไหมคะ ใช่ เข้าเขากับเรื่องที่อาหลูมา เสียโต้งเสียท่าดวงเมือง ทว่าพูดไม่ออก เพราะกลัวดวงเมืองจะถล่มลงเรื่อย อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอคะ แม่อุ๋ยรู้เรื่องหรือเปล่าคะ ข้อนี้อาไม่รู้จริงๆ แม่ ไม่เคยพูดเรื่องอย่างนี้เลย คงไม่รู้เรื่องแน่ เสี่ยโต้งกับดวงเมืองตกลงกันตามลำพังมากกว่า ไม่น่า นาเอิญถึงพูดเป็นในๆกับแม่ว่าเสี่ยโต้งเขารักหนู มาลีทิพย์กับเงาจันทร์ เดินกลับมาร่วมวงสนทนาด้วย จึงเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่น และพากันเดินไปที่โต๊ะอาหาร ซึ่งมานีนั่งเฝ้าโต๊ะอยู่คนเดียว จานสับปะรดขนาดใหญ่วางอยู่กลางโต๊ะ พล่องไปเกือบครึ่ง เสียงรถวิ่งลงจากภูพานด้วยความเร็วสูง พอจะผ่านหน้าไล่ กลับวิ่งออกนอกทาง พุ่งเข้าพังหลัวเสียงดังโครมสนั่น ประตูขนาดใหญ่ทลายลาบลง เจ้าสิบล้อคันนำหน้าเปิดไฟสว่างจ้า วิ่งมาจอดเลยกลางสนาม รถคันอื่นๆวิ่งมาจอดเรียงแถวเป็นหน้ากระดาน และเปิดไฟสูง สว่างเตลิดไปถึงกลางไร่โน้น มองเห็นต้นพืชที่ลงไหว ขึ้นเขียวเป็นแถวเป็นแนว ทุกคนตกตะลึง มีมาไล่คนเดียวได้สติ และเดาออกว่าอะไรเป็นอะไร เขาหลองบอกเสียงดัง ดวงเมืองมาแล้ว นั่นยังไง ลงจากรถเดินนำหน้ามานั่น และเสียงมาไล่นั่นเอง เตือนสติดวงดาราให้รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น หญิงสาวลุกขึ้น วิ่งตรงไปหาพ่อ ดักหน้าไว้ พลางถามเอะอะ พ่อคะ พ่อใช้สิบล้อเปิดประตูชาวบ้านอย่างนี้เสมอเหรอคะ เออ กูจะเอาชีวิตไอ้ปฏิวัติ ไหนมันอยู่ไหน ดวงเมืองแผดเสียงตอบสนัน พลางใช้มือกวาดล่างลูกสาวจะให้หลีกผลทาง แต่หญิงสาวขวามือไว้ และหลัง ไม่ให้พ่อเดินต่อไป พลางร้องขออย่างอ่อนหวาน พ่อขา ฟังอุ๋ยก่อนค่ะ ฟังอุ๋ยเล่าให้ฟังก่อนนะคะ หญิงสาวหลองสำๆและพูดซ้ำๆ กระทั่งดวงเมืองหยุดตามแขนหลัง จึงบอกว่า เขาไปแล้วค่ะ อุ๋ยพามาลีมาส่งไล่ แล้วพรุ่งนี้จะพาเงาจันทร์ไปส่งบ้าน โธ่พ่อไม่น่าทำอย่างนี้เลย อามาลัยไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย คนของพ่อบอกว่าไอ้ปฏิวัติมาพักที่นี่ พ่อดูเอาสิคะมีใครที่ไหน มีแต่คนของอามาลัยทั้งนั้น แล้วปฏิวัติมันไปไหน ไม่ทราบสิคะ พาพวกเรามาส่งแล้วเลยไปเลย เลยไปทางไหน ลงจากภูพานไปตั้งนานแล้ว ไม่ได้บอกว่าจะไปไหน ดวงเมือง หันไปสั่งลูกน้องเสียงดุดัน ขน พวกเราขน พบตัว ไม่ต้องพูดให้เสียเวลา ยิงทันที ท่ามกลางแสงไฟสว่าง สมุนของดวงเมืองวิ่งพลูไปยังที่พักคนงาน ซึ่งตกอยู่กลางแสงไฟหน้ารถ คนงานถูกต้อนมาที่สนาม ท่ามกลางเสียงเท้ากระแทกประตูเปิดโครมคลาม และบางแห่ง ประตูพังทลาย พร้อมกับร่างคนงานลนลานหนีออกมาจากห้องอย่างตนก มาไล่พร้อมลูกเมีย มองดูการกระทำของสมุนของดวงเมือง ด้วยสีหน้าสลด จอมอิทธิพล เดินมาถึงโต๊ะอาหาร มองจ้องหน้าเจ้าของไร่ อยากจะกินเลือดกินเนื้อ เป็นไง ลูกสาวข้า มาทำความเดือดร้อนอะไรให้หรือเปล่า ไม่มี มาไล่ตอบสั้นๆ ข้าเคยสั่งไว้ อย่ายุ่งกับไอ้ปฏิวัติ ทำไมยังให้การต้อนรับมันอีก ลูกชายของคุณมาฉุดเอาลูกสาวฉันไปเกี่ยวเอง ทำไมไม่ถามลูกชาย ลูกติดพัน ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ลูกชายข้ามันก็จะถูกฆ่านี่หว่า แล้วมาโทษข้าจะถูกหรือ อาจจะไม่ถูก แต่คืนนี้ข้ามารับมาลีทิพย์กับเงาจันทร์ไปขัง แกไม่ขัดข้องใช่ไหม รู้สึกจะข่มเหงหนามใจกันไปหน่อยแล้ว ฉันกับลูกไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าขืนให้มาลีทิพย์อยู่ที่นี่ ไอ้หมอนี่จะต้องมาที่นี่เรื่อย ให้มันตามไปพบข้าที่ค่ายดีกว่า สนุกกว่า ฉันขอร้องละ ไม่ได้ ข้าต้องทำตามใจข้าเสียแล้ว ไอ้ปฏิวัติ มันทำหยามหนามหน้าข้ามาก ใครทำอะไร ควรคิดบัญชีกับคนนั้นสิ ไม่เอา ข้าจะทำตามใจข้า บอกแล้วไง พ่อขา อย่าพูดอุ๊ย ลูก ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ลูกจะต้องไปกับพ่อด้วย พ่อขา อย่าโวย พ่อไม่เอาแกไปฆ่าหรอก พ่อจะฆ่าไอ้ปฏิวัติคนเดียวเท่านั้น แล้วกวักมือเรียกสมุน สำทับว่า เอาตัวอีหนู3 คนนี่ไปขึ้นรถเร็วๆ ข้าจะรีบกลับบ้าน จบตอนที่ 37 แล้วนะครับ โปรดติดตามและฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามและฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ